ขอต้อนรับเพื่อนนักเดินทางทุกท่าน กลับสู่ช่องปรัชญามังกรอีกครั้งนะคะ วันนี้ฉันอยากจะชวนคุณลองหลับตาลงสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าบางครั้งชีวิตของเรามันช่างแข็งทื่อ เหมือนก้อนหินที่ตั้งตระหง่าน ไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามสายลม และกระแสน้ำที่ไหลผ่าน รู้สึกว่าตัวเองต้องยึดมั่นในรูปแบบเดิมๆ ความคิดเดิมๆ วิธีการเดิมๆ จนกระทั่งเมื่อมีคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ก้อนหินที่เคยแข็งแกร่งนั้นกลับต้านทานไม่ไหว เกิดรอยร้าว และอาจแตกสลายลงในที่สุด ความรู้สึกที่ต้องแบกรับความคาดหวัง ทั้งของตัวเองและคนรอบข้าง การยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่ เกียรติยศ หรือแม้กระทั่งความสำเร็จในอดีต สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนเกราะหนักที่เราสวมใส่มันไว้ทุกวัน เกราะที่ทำให้เราดูแข็งแกร่ง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็จำกัดการเคลื่อนไหวของเราทำให้เราเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง วันนี้ฉันอยากจะชวนคุณมาวางเกราะหนักๆเหล่านั้นลงชั่วคราว แล้วลองมาเรียนรู้ปรัชญาจากสิ่งที่เรียบง่าย และธรรมดาที่สุดสิ่งหนึ่งบนโลกใบนี้ แต่กลับแฝงไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ และสัจธรรมที่ลึกซึ้งอย่างน่าประหลาดใจ สิ่งนั้นคือน้ำค่ะ ปรมาจารย์เล่าจื้อ นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งลัทธิเต๋า ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์เต๋าเต็กเกงบทที่ 8 ว่า ช่างชั่นร่อสวย ฉุยชานลี่ว่านเอ๋อเจิง ฉูจ้งเรินจีโสเอ๋อคู่จิอยู่ด้าว คำแปลที่พอจะถอดความให้เข้าใจง่ายๆก็คือ คุณธรรมอันสูงสุดนั้นเป็นดั่งน้ำ น้ำอำนวยประโยชน์สุขแก่สรรพสิ่ง โดยไม่เคยแข่งแย่งแข่งขันกับผู้ใด มันเลือกที่จะอยู่ในสถานที่ต่ำต้อยที่ผู้คนรังเกียจ ด้วยเหตุนี้ วิถีแห่งน้ำจึงใกล้เคียงกับเต๋าที่สุด ช่างเป็นปรัชญาที่งดงามและลึกซึ้งใช่ไหมคะ น้ำไม่มีรูปทรงที่แน่นอน เมื่ออยู่ในแก้วก็เป็นทรงแก้ว เมื่ออยู่ในขวดก็เป็นทรงขวด เมื่อไหลไปในแม่น้ำก็มีรูปทรงเหมือนแม่น้ำ มันปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามภาชนะและสภาพแวดล้อมได้อย่างอิสระเสรี น้ำไม่เคยทะเลาะหรือต่อสู้กับสิ่งกีดขวางตรงๆ เมื่อเจอกับก้อนหินใหญ่ขวางทาง มันไม่ได้พยายามที่จะดันก้อนหินนั้นให้พังทลายลงในทันที แต่มันจะค่อยๆไหลโอบล้อม ค่อยๆกัดเซาะไปทีละน้อย หรือไม่ก็แค่ไหลอ้อมผ่านไป เพื่อมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางของมัน นั่นคือท้องทะเลอันกว้างใหญ่ ความอ่อนโยนของน้ำนี่เอง คือที่มาของพลังอันแข็งแกร่งที่สุด ในคัมภีร์เต๋าเต็กเกงบทที่ 78 ยังได้กล่าวไว้อีกว่า เทียนชาม่อรัวร่อยีสุย เออกงแกนฉางเจ๋อโม่เชอเนิงเซิงซึ่งหมายความว่า ทั่วทั้งใต้หล้านี้ไม่มีสิ่งใดจะอ่อนโยนและนุ่มนวลไปกว่าน้ำ แต่กระนั้นในการสยบสิ่งที่แข็งแกร่ง ก็ไม่มีสิ่งใดจะเอาชนะน้ำได้ หยดน้ำที่ค่อยๆ หยดลงบนก้อนหินอย่างสม่ำเสมอ วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า สามารถทำให้หินที่แข็งแกร่งที่สุดกร่อนลงได้ฉันใด ความมุ่งมั่นที่ปรับเปลี่ยนได้อย่างยืดหยุ่น ก็สามารถเอาชนะอุปสรรคที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งได้ฉันนั้น ในโลกที่วุ่นวายและซับซ้อนของสามก๊ก ที่ซึ่งเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และความทะเยอทะยานเป็นเหมือนดาบสองคม เราจะได้เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของหินผาที่แข็งแกร่ง และสายน้ำที่เชี่ยวกราก หากจะกล่าวถึงบุคคลที่เปรียบได้ดั่งขุนเขา ที่สง่างาม มั่นคง และเปี่ยมด้วยคุณธรรมอันแข็งแกร่งดั่งหยกเนื้อดี ชื่อของกวนอูย่อมปรากฏขึ้นในใจของผู้คนเป็นอันดับแรก เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์วีรบุรุษผู้สังหารขุนพลของศัตรูมานับไม่ถ้วน หนึ่งในห้าทหารเสือแห่งจกก๊ก และน้องร่วมสาบานผู้ภักดีของเล่าปี่ กวนอูคือสัญลักษณ์ของความดีงามที่แข็งแกร่ง เขายึดมั่นในสัจจะ ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ และยึดมั่นในศักดิ์ศรีของตนเองอย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลง คุณธรรมเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เขายิ่งใหญ่ และเป็นที่เคารพยำเกรงไปทั่วทั้งแผ่นดิน แต่บางครั้งสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดก็อาจเป็นสิ่งที่เปราะบางที่สุดได้เช่นกัน คุณธรรมที่ขาดความยืดหยุ่น ก็อาจกลายเป็นอาวุธที่หวนกลับมาทำร้ายตนเอง จุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของกวนอู คือช่วงเวลาที่เขาได้รับมอบหมายให้ดูแลเมืองเกงจิ๋ว อันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของจกก๊ก เปรียบเสมือนหัวใจที่คอยหล่อเลี้ยงอาณาจักรของเล่าปี่ ณ ที่แห่งนั้น กวนอูอยู่ในจุดที่สูงที่สุดในชีวิตของเขา เขาคือขุนเขาหยกที่ตั้งตระหง่านอย่างสง่างาม ณ เวลานั้น ซุนกวนเจ้าผู้ครองแคว้นหง่อก๊ก ต้องการจะกระชับสัมพันธ์กับฝ่ายเล่าปี่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น จึงได้ส่งทูตมาสู่ขอบุตรสาวของกวนอูเพื่อไปแต่งงานกับบุตรชายของตนเอง นี่คือกลยุทธ์ทางการทูตที่ชาญฉลาด เป็นการกระทำแบบน้ำที่พยายามจะเชื่อมสองดินแดนเข้าไว้ด้วยกันอย่างนุ่มนวล หากเป็นนักปกครองที่มองการไกลและมีความยืดหยุ่น การตอบรับไมตรีนี้ย่อมนำมาซึ่งประโยชน์มหาศาล แต่กวนอู ผู้เป็นดั่งขุนเขาหยก กลับมองว่านี่คือการดูหมิ่นศักดิ์ศรีอย่างรุนแรง เขาตอบทูตของซุนกวนกลับด้วยคำพูดอันโด่งดังว่า โหหนืออาเนิงเพ่ขินจือ บุตรสาวพยัคฆ์หรือจะยอมแต่งให้กับบุตรสุนัขได้ ความพูดเพียงประโยคเดียวที่เกิดจากความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีอย่างสุดขั้ว ได้สร้างรอยร้าวที่ยากจะประสานกับพันธมิตรเล่าซุนในทันที มันคือการเอาความแข็งของอัตตาตนเอง เข้าไปปะทะกับความอ่อนของไมตรีจิตจากผู้อื่นอย่างรุนแรง ความแข็งทื่อของกวนอูไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้น ความเชื่อมั่นในฝีมือและพละกำลังของตนเองทำให้เขามองข้ามขุนพลฝ่ายง่อก๊กอย่างลิบองและลกซุน เขาประเมินคนเหล่านี้ต่ำเกินไป มองพวกเขาเป็นเพียงเด็กน้อยที่ไม่อาจเทียบกับตนได้ เมื่อลิบองแสร้งทำเป็นป่วยหนัก และยกย่องลกซุนซึ่งยังหนุ่มและไร้ชื่อเสียงขึ้นมาแทนที่ กวนอูผู้มั่นใจในตนเองก็หลงเชื่ออย่างง่ายดาย เขาคิดว่าแนวป้องกันด้านง่อก๊กไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอีกต่อไป นี่คือการที่หินผาไม่สามารถมองเห็นกระแสน้ำที่ไหลอยู่เบื้องล่าง ความประมาทนี้ทำให้เขาตัดสินใจทุ่มกำลังทหารเกือบทั้งหมดจากเกงจิ๋วเพื่อยกทัพไปโจมตีเมืองอ้วนเซียของหวีก๊ก โดยเปิดแนวหลังที่สำคัญที่สุดไว้จนโล่ง เปรียบเสมือนภูเขาที่ถอนรากของตัวเองออก เพื่อจะไปกระแทกกับภูเขาอีกลูกหนึ่ง และแล้วสายน้ำที่เขาเคยดูแคลนก็ได้แสดงพลังของมัน ลิบองและลกซุนฉวยโอกาสที่เกงจิ๋วไร้การปกป้อง ยกทัพเข้ายึดเมืองได้อย่างง่ายดาย ตัดเส้นทางเสบียงและทางถอยของกวนอูจนหมดสิ้น ขุนเขาหยกที่เคยยิ่งใหญ่ บัดนี้ถูกตัดขาดจากแผ่นดินโดยสิ้นเชิง แม้ในสถานการณ์คับขันสุดท้ายณเมืองเป็กเซีย ที่ซึ่งทหารเหลือเพียงหยิบมือและสิ้นหวังโดยสมบูรณ์ เขาก็ยังคงยึดมั่นในความแข็งของตนเอง เขาปฏิเสธที่จะยอมจำนน และเลือกที่จะตีฝาวงล้อมออกไป เพื่อหวังจะกลับไปหาพี่ชายร่วมสาบาน และสุดท้ายก็ถูกจับตัวได้และถูกประหารชีวิต ขุนเขาหยกที่งดงามได้แตกสลายลงอย่างน่าเศร้า โศกนาฏกรรมของกวนอูสอนบทเรียนที่ลึกซึ้งแก่เราว่า คุณธรรม ความซื่อสัตย์และความกล้าหาญนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม แต่หากมันแข็งทื่อจนปราศจากซึ่งปัญญาและความยืดหยุ่น มันก็จะกลายเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการเราไว้กับความพินาศ ความดีงามที่ขาดความอ่อนน้อมถ่อมตน ก็อาจนำไปสู่ความประมาทอันเป็นหนทางแห่งความตาย เรื่องราวของเขาคืออุทาหรณ์ที่เตือนใจเราว่า การเป็นคนดีและมีหลักการนั้นสำคัญ แต่การรู้จักปรับตัวและโอนอ่อนผ่อนตามสถานการณ์ให้เป็นนั้นอาจสำคัญยิ่งกว่า แล้วถ้าเราไม่เลือกที่จะเป็นหินผา เราจะเป็นอะไรได้บ้าง เรามาลองดูอีกฟากฝั่งหนึ่งของสมรภูมิ ผู้ที่เข้าใจในวิธีแห่งน้ำอย่างแท้จริง หากขงเบ้งคือสายน้ำที่ไหลเชี่ยว ปราดเปรื่อง และเต็มไปด้วยลูกเล่นแพรวๆ สุมาอี้ก็เปรียบได้กับสายน้ำที่ลึกและสงบนิ่ง เป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่เก็บงำพลังงานมหาศาลไว้เบื้องล่าง รอคอยเวลาที่เหมาะสมอย่างใจเย็น ชีวิตของสุมาอี้คือบทพิสูจน์ของปรัชญาแห่งน้ำในแง่มุมของการอยู่ในที่ต่ำและความอดทน สุมาอี้รับใช้ตระกูลโจมาหลายรุ่น ตั้งแต่สมัยโจโฉ โจผี และโจยอย เขามีความสามารถที่โดดเด่น แต่ก็รู้จักเก็บงำประกายของตนเองไว้ ไม่เคยแสดงออกถึงความทะเยอทะยานอย่างโจ่งแจ้ง เขายอมเป็นน้ำที่ไหลอยู่เบื้องล่าง คอยสนับสนุนผู้ปกครองซึ่งเป็นดั่งภูเขาอยู่เสมอ จุดที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นน้ำของสุมาอี้ได้ชัดเจนที่สุด คือการเผชิญหน้ากับคู่ปราบตลอดกาลของเขา ขงเบ้ง ในการยกทัพบุกภาคเหนือของขงเบ้งหลายต่อหลายครั้ง ขงเบ้งผู้เป็นดั่งสายลมและไฟ พยายามที่จะยั่วยุให้สุมาอี้ออกมาทำศึกแตกหักอยู่เสมอ เพราะขงเบ้งรู้ดีว่า จุดอ่อนของทัพจกก๊กคือเรื่องเสบียงที่ต้องขนส่งมาจากแดนเสฉวนอันไกลโพ้น การรบยืดเยื้อจึงไม่เป็นผลดีกับฝ่ายตนเลย แต่สุมาอี้กลับเลือกที่จะเป็นน้ำนิ่ง เขาตั้งรับอย่างเหนียวแน่นอยู่ในค่าย ไม่ออกรบ แม้จะถูกทหารของขงเบ้งมาท้ารบ และด่าทออยู่หน้าค่ายทุกวัน เขาก็ยังคงสงบนิ่ง มีครั้งหนึ่งที่ถือเป็นการดูหมิ่นครั้งรุนแรงที่สุด ขงเบ้งได้ส่งชุดเสื้อผ้าของผู้หญิง พร้อมกับจดหมายไปให้สุมาอี้ โดยมีความหมายเชิงเยาะเย้ยว่า สุมาอี้นั้นขี้ขลาดตาขาวเหมือนผู้หญิง ไม่กล้าออกมารบ หากเป็นแม่ทัพที่มีอัตตาเป็นดั่งหินผาอย่างกวนอู คงจะโกรธจนเลือดขึ้นหน้า และสั่งยกทัพออกไปรบในทันที เพื่อรักษาเกียรติของตนเอง แต่สุมาอี้ทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม เขารับชุดสตรีนั้นไว้ด้วยรอยยิ้ม และยังแสร้งทำเป็นลองสวมใส่ให้นายทหารคนอื่นดูด้วยซ้ำ จากนั้นเขาได้ถามทูตของขงเบ้งด้วยความเป็นห่วงเป็นใยว่า ท่านมหาอุปราชขงเบ้งช่วงนี้ยังสบายดีอยู่หรือไม่ ท่านนอนหลับพักผ่อนเพียงพอหรือไม่ และทานอาหารได้มากน้อยเพียงใด ทูตของขงเบ้งตอบไปตามตรงว่า ท่านมหาอุปราชทำงานหนักมาก ตรวจฎีกาด้วยตนเองทุกฉบับ ทานอาหารได้น้อย และนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ เมื่อสุมาอี้ได้ยินเช่นนั้น เขาก็ยิ้มแล้วกล่าวกับนายทหารของตนว่า ขงเบ้งกินน้อยแต่งานหนัก อีกไม่นานคงอยู่ได้ไม่นาน นี่คือสุดยอดแห่งการเป็นน้ำ สุมาอี้ไม่เอาตัวเองไปปะทะกับคำดูถูก ซึ่งเป็นดั่งหินที่ขงเบ้งขว้างมา แต่เขากลับปล่อยให้มันผ่านไปอย่างนุ่มนวล และยังสามารถเก็บข้อมูลสำคัญจากสถานการณ์นั้นได้อีกด้วย เขารู้ดีว่าสงครามครั้งนี้ไม่ได้วัดกันที่ความกล้าหาญเพียงอย่างเดียว แต่วัดกันที่ว่าใครจะอดทนได้ยาวนานกว่ากัน เขายอมอยู่ในที่ต่ำ ยอมถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า นั่นคือชัยชนะในสงคราม เขารอ รอจนกระทั่งกองทัพของขงเบ้งเสบียงหมดและต้องถอยทัพกลับไปเอง หรือรอจนกระทั่งสุขภาพของขงเบ้งที่โหมงานหนักมาตลอดต้องพังทลายลง และในที่สุดสุมาอี้ก็เป็นฝ่ายที่ยืนหยัดอยู่ได้จนถึงวาระสุดท้ายของขงเบ้งที่ทุ่งอู่จั้งหยวน อีกเหตุการณ์หนึ่งที่แสดงถึงความเป็นน้ำของเขาคือ ช่วงบั้นปลายชีวิต เมื่อตระกูลสุมาต้องเผชิญหน้ากับโจซอง ผู้สำเร็จราชการที่พยายามจะรวบอำนาจไว้ที่ตนเอง และลดทอนอำนาจของสุมาอี้ลง สุมาอี้ในวัยชรา แทนที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ซึ่งซึ่งหน้า เขากลับเลือกที่จะไหลไปตามสถานการณ์ เขาแสร้งทำเป็นป่วยหนัก หูหนวก ตาฟาง พูดจาเลอะเลือน เมื่อคนของโจซองมาเยี่ยมเพื่อหยั่งเชิง สุมาอี้ก็แกล้งทำเป็นกินข้าวหกหกหล่นหล่นรับเสื้อผ้ายังไม่ไหว ทำให้โจซองตายใจอย่างสมบูรณ์ และเชื่อว่าสุมาอี้คงเป็นแค่คนแก่ที่หมดสภาพ ไม่มีพิษมีภัยอีกต่อไป โจซองผู้เป็นดั่งหินที่แข็งกระด้าง และเชื่อมั่นในอำนาจของตนเองจนประมาท ได้ลดการป้องกันสุมาอี้ลงอย่างสิ้นเชิง และเมื่อโอกาสมาถึง ในวันที่โจซองพาจักรพรรดิและขุนนางคนสำคัญออกจากเมืองหลวง เพื่อไปสักการะสุสานหลวง สุมาอี้ผู้ซึ่งทุกคนคิดว่ากำลังนอนป่วยใกล้ตาย ก็ได้ลุกขึ้นมาก่อการรัฐประหาร ยึดอำนาจในเมืองหลวงไว้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นี่คือพลังของน้ำที่สงบนิ่ง มันอาจจะดูไม่มีพิษสงในยามปกติ แต่เมื่อมันสะสมพลังงานได้มากพอ และรอจนถึงเวลาที่เหมาะสม มันก็สามารถเปลี่ยนเป็นคลื่นยักษ์ที่โถมเข้าทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ในพริบตา สุมาอี้สอนให้เรารู้ว่า การปรับตัวไม่ได้หมายถึงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเสมอไป บางครั้ง การหยุดนิ่ง การรอคอย และการอดทน ก็คือสุดยอดของกลยุทธ์เช่นกัน การยอมอยู่ในที่ต่ำไม่ได้หมายความว่าเราต่ำต้อย แต่คือการถ่อมตนเพื่อมองเห็นภาพรวมที่กว้างกว่า และรอคอยจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการลงมือทำ ถ้าสุมาอี้คือสายน้ำที่ลึกและนิ่ง ขงเบ้ง หรือจูกัดเหลียง ก็คือสายน้ำที่พลิ้วไหวและชาญฉลาด เป็นลำธารบนภูเขาสูง ที่สามารถไหลคดเคี้ยวไปตามซอกหลืบต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่มีรูปแบบที่ตายตัว และพร้อมที่จะเปลี่ยนทิศทางได้เสมอ ปรัชญาแห่งน้ำของขงเบ้งคือ ความไร้รูปทรงอย่างแท้จริง ลองนึกถึงกลยุทธ์เมืองว่าง อันลือลั่น ในสถานการณ์ที่ขงเบ้งอยู่ในเมืองที่แทบไม่มีทหารเหลืออยู่เลย ในขณะที่ทัพใหญ่ของสุมาอี้กำลังเคลื่อนมาใกล้จะถึงตัว ความตายอยู่แค่เอื้อม หากเป็นแม่ทัพทั่วไปที่คิดแบบหิน ก็คงมีทางเลือกไม่มากนัก อาจจะสู้จนตัวตาย หรือพยายามหาทางตีฝ่าวงล้อมหนีไป ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหน โอกาสรอดก็น้อยเต็มที แต่ขงเบ้งกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไม่สู้และก็ไม่หนี เขากลับสั่งให้เปิดประตูเมืองทุกบาน แล้วให้ทหารแก่ๆไม่กี่คนออกมาทำความสะอาดอยู่หน้าประตู ส่วนตัวเขาเองก็นั่งดีดพิณอยู่บนกำแพงเมืองอย่างสบายอารมณ์ นี่คือความไร้รูปทรงขีดสุด มันคือการทิ้งรูปแบบของการทำสงครามทั้งหมดที่เคยมีมา ในสถานการณ์ที่ควรจะตึงเครียดที่สุด เขากลับสร้างบรรยากาศที่สงบและผ่อนคลายอย่างน่าประหลาด สุมาอี้เมื่อนำทัพมาถึงและเห็นภาพดังกล่าว ก็เกิดความลังเลใจอย่างรุนแรง โดยความที่รู้กิตติศัพท์ของขงเบ้งดีว่าไม่เคยทำอะไรโดยประมาท การกระทำที่ดูเปิดโล่งและไร้การป้องกันเช่นนี้ จะต้องเป็นกับดักอย่างแน่นอน สุมาอี้ไม่กล้าที่จะเสี่ยง เขาจึงสั่งถอยทัพกลับไป ขงเบ้งใช้ความว่างเปล่าและความนิ่งของตนเอง เอาชนะความแข็งแกร่งและความพร้อมรบของกองทัพสุมาอี้ได้สำเร็จ เขาไม่ได้ใช้อาวุธหรือกำลังทหาร แต่เขาใช้จิตวิทยา ซึ่งเป็นสิ่งที่ไร้รูปทรงยิ่งกว่าสิ่งใด เขาสร้างภาชนะแห่งความหวาดระแวงขึ้นมา แล้วปล่อยให้ความคิดของสุมาอี้ไหลลงไปในนั้นจนเต็ม และเอาชนะตัวเองไปในที่สุด หรือในตอนที่เขารับภารกิจไปเจรจาเป็นพันธมิตรกับง่อก๊กของซุนกวน เพื่อร่วมมือกันต้านโจโฉก่อนศึกเซ็กเพ็ก สถานการณ์ในง่อก๊กตอนนั้นเต็มไปด้วยขุนนางที่คิดแบบหิน พวกเขาส่วนใหญ่ต้องการจะยอมจำนนต่อโจโฉ เพราะมองจากกำลังรบแล้ว โอกาสชนะแทบจะเป็นศูนย์ ขงเบ้งผู้เป็นดั่งน้ำไม่ได้เข้าไปเผชิญหน้ากับความคิดเห็นเหล่านั้นตรงๆ เขาค่อยๆไหลเข้าไปพูดคุยกับขุนนางทีละคน ทีละคน เขาปรับเปลี่ยนวาทศิลป์และเหตุผลไปตามลักษณะนิสัยของแต่ละคน เมื่อคุยกับคนกล้าหาญก็ใช้เหตุผลเรื่องศักดิ์ศรี เมื่อคุยกับนักปราชญ์ก็ใช้เหตุผลเรื่องสถานการณ์และยุทธศาสตร์ เขาค่อยๆ กัดเซาะกำแพงหินแห่งความกลัวและความลังเลในใจของเหล่าขุนนางง่อก๊กทีละน้อย จนในที่สุดก็สามารถไหลไปถึงตัวซุนกวนและจิวยี่ผู้เป็นหัวใจสำคัญ และโน้มน้าวให้พวกเขาลุกขึ้นมาต่อสู้กับโจโฉได้สำเร็จ ขงเบ้งไม่ได้มีอำนาจหรือกองทัพอยู่ในเมืองง่อก๊กเลย เขามีเพียงสติปัญญาและวาทศิลป์เท่านั้น แต่เขาสามารถใช้ปัญญาที่ไร้รูปทรงของเขา สร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่จนเปลี่ยนแปลงทิศทางของประวัติศาสตร์ได้ เขาคือตัวอย่างของผู้ที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ปัญหานั้นมีรูปทรง แต่ทางแก้ไม่จำเป็นต้องมีรูปทรง อุปสรรคอาจเป็นเหมือนก้อนหินที่แข็งแกร่ง แต่ปัญญาของเราสามารถเป็นเหมือนสายน้ำที่ไหลอ้อม หรือแม้กระทั่งแทรกซึมเข้าไปในรอยแตกเล็กๆ ของก้อนหินนั้น เพื่อทำลายมันลงจากข้างใน เรื่องราวของกวนอู สุมาอี้ และขงเบ้ง ได้ให้บทเรียนที่ล้ำค่าแก่เรา ชีวิตของเราทุกคนก็เปรียบเสมือนสมรภูมิ เราต้องเผชิญหน้ากับโจโฉในรูปแบบต่างๆ อยู่เสมอ อาจจะเป็นปัญหาในการทำงานที่ดูยิ่งใหญ่เกินกว่าจะรับมือ ความขัดแย้งกับคนรอบข้างที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก หรือแม้กระทั่งความท้าทายภายในใจของเราเอง หากเราเลือกที่จะเป็นขุนเขาหยกอย่างกวนอู ยึดติดกับคุณธรรมจนกลายเป็นความหยิ่งทะนง ยึดติดกับศักดิ์ศรีจนไม่ยอมรับฟังผู้ใด ยึดมั่นในหลักการจนไม่สามารถประนีประนอมได้ เราอาจจะเป็นที่เคารพและน่าเกรงขาม แต่สุดท้ายแล้ว เราก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่เป็นเราที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตามมัน และสุดท้ายตัวเองต้องแตกสลายลงเองอย่างน่าเศร้า แต่ถ้าหากเราเลือกที่จะเรียนรู้จากวิธีแห่งน้ำ เราสามารถเป็นเหมือนสุมาอี้ได้ ในยามที่สถานการณ์ยังไม่เอื้ออำนวย ในยามที่เรายังไม่มีกำลังมากพอ เราสามารถอดทน รอคอย เรียนรู้และสั่งสมพลังเงียบๆ ยอมอยู่ในที่ต่ำเพื่อมองเห็นภาพที่กว้างขึ้น ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปปะทะกับทุกปัญหาในทันที บางครั้งการปล่อยให้เวลาทำงานของมันเอง ก็คือทางออกที่ดีที่สุด และเราก็สามารถเป็นเหมือนขงเบ้งได้เช่นกัน ในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่ซับซ้อน เราสามารถใช้สติปัญญาที่ยืดหยุ่นและไร้รูปทรงของเราได้ ลองคิดนอกกรอบ ลองหาทางแก้ปัญหาในรูปแบบใหม่ๆ ที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน อย่าจำกัดตัวเองอยู่แค่ในภาชนะแห่งความคิดเดิมๆ จงเชื่อมั่นว่าปัญญาของเราสามารถไหลผ่านทุกอุปสรรคได้เสมอ การเป็นดั่งน้ำไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นคนไม่มีหลักการหรือจุดยืนนะคะ น้ำเองก็มีธรรมชาติของมัน คือการไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอ นี่คือเต๋าหรือวิถีของมัน เช่นเดียวกัน เราทุกคนต่างก็มีเต๋าหรือคุณค่าหลักในใจของเราเอง แต่สิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือ วิธีการที่จะนำคุณค่านั้นไปใช้ในชีวิต ควรจะต้องยืดหยุ่นและปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เหมือนน้ำที่ยังคงเป็นน้ำไม่ว่าจะอยู่ในภาชนะรูปทรงใดก็ตาม จงอ่อนโยนแต่ไม่เคยยอมแพ้ จงปรับเปลี่ยนแต่ไม่เคยสูญเสียแก่นแท้ของตัวเอง จงสงบนิ่งเพื่อรอคอยโอกาส และจงเคลื่อนไหวอย่างฉลาดเมื่อเวลานั้นมาถึง ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกว่าชีวิตมันช่างแข็งทื่อและหนักอึ้งเหลือเกิน ลองหยุดพักสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วจินตนาการถึงสายน้ำที่กำลังไหลริน ปล่อยให้ความคิดที่แข็งกระด้างของคุณ ค่อยๆไหลไปกับสายน้ำนั้น แล้วคุณอาจจะค้นพบว่า พลังที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การยืนหยัดต้านทาน แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะไหลไปกับมันอย่างสง่างาม สำหรับวันนี้ ปรัชญามังกรขอฝากแง่คิดนี้ไว้ให้เพื่อนๆ ได้ลองนำไปขบคิดกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปค่ะ